วันนี้งานเลี้ยงของเราก็จะเริ่มที่ห้าโมงเย็นนะคะ แต่พวกฉันเนี่ยก็ออกจากร้านประมาณบ่ายโมง เพื่อไปเอาพัสดุที่ขนส่งนะคะ หลังจากเราเอาพัสดุที่ขนส่งเสร็จแล้วอีฉันก็ตรงไปแต่งหน้ากันเลยค่ะ
แต่งหน้าทำผมกับช่างเพื่อนรุ่นน้องของอีฉันเองค่ะ
แต่งหน้าแบบเบาๆกับผมทรงเรียบร้อย เสร็จจากแต่งหน้าเนี่ยประมาณสามโมงสี่สิบกันเลยอีฉันก็ตรงมาที่บ้านนะคะ
เลย
มาเอากระโปรงกระเป๋ารองเท้าที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว
และช่วงนี้ที่ไอซ์แลนด์นะคะ จะค่อนข้างรถติดเร็วมากๆค่ะบ่ายโมงครึ่งบ่ายสองเนี่ยก็เริ่มรถติดแล้วเด้รถเยอะมากไม่รู้รถมาจากไหนนักหนา
ช่วงที่ฉันไปเอากระเป๋านะคะ ก็จะเป็นเวลาที่เด็กๆเนี่ยจะต้องถึงบ้านแล้ว แต่ฉันก็กำชับสามีนะคะว่าอย่าเพิ่งเข้าบ้านตอนช่วงที่ฉันไปเอาของ เพราะว่าพวกเด็กๆร้องตาม
กลัว
หลังจากที่ฉันกับน้องสาวฝาแฝดเนี่ยเรามาถึงตึกกระจกกันแล้ว สิ่งแรกที่เราทำก็คือการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอค่ะ
ถ่ายรูปกับถ่ายวิดีโอไว้เยอะมากๆ เพราะว่านานๆทีเราจะได้แต่งตัวสวยๆคู่กันแบบนี้
ชุดสีเขียวกับชุดสีชมพูเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะสวยหรือเปล่า งานนี้ฉันใส่ชุดสีชมพูนะ เดี๋ยวถ้ามีงานเลี้ยงอะไรอีกเนี่ยรอบหน้าฉันก็จะใส่ชุดสีเขียวค่ะ สลับกันใส่ชุดกับน้องสาวฝาแฝดของฉันนะคะ เพราะว่าเราไซส์เดียวกัน ปีนี้กงสุลสัญจรมาให้บริการประชาชนคนไทยที่อยู่ในประเทศไอซ์แลนด์ในการทำพาสปอร์ตหรือเอกสารอื่นๆ ที่ตึกฮาป้าหรือว่าตึกกระจกแห่งนี้ค่ะกงสุลสัญจรเนี่ยเขาก็จะมาให้บริการประชาชนทุกๆ ปี จะมาช่วงเดือนสิงหาหรือกันยายน และสถานที่ให้บริการเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปค่ะ กิจกรรมกงสุลสัญจรจัดขึ้นโดย สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงออสโล ซึ่งเราชาวไทยในไอซ์แลนด์นะคะ สามารถติดตามข่าวสารกงสุลสัญจรได้ใน Facebook Fanpage สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงออสโลทำเอกสารที่ไทยเราจะใช้สถานทูตเดนมาร์กเป็นหลัก แต่ถ้าเราจะทำเอกสารที่ไอซ์แลนด์นะคะ เราจะใช้สถานทูตไทยในนอร์เวย์เป็นหลัก ปีนี้นอกจากมีกิจกรรมกงสุลสัญจรแล้วเนี่ย ตอนเย็นก็มีงานในไอซ์แลนด์หรือเป็นงานมิตรภาพระหว่างไทยไอซ์แลนด์ครบรอบ ห้าสิบ ปีค่ะ